พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะลงพื้นที่ตรวจติดตามการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ปทุมธานี โดยประชุมร่วมกับหน่วยงานด้านน้ำทั้งส่วนกลางและในพื้นที่ณห้องประชุมบัวหลวงชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดปทุมธานี โดยมีนายณรงค์ศักดิ์โอสถธนากรผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี รายงานสถานการณ์ภาพรวม พร้อมนำเสนอโครงการเพื่อขอรับการสนับสนุนงบประมาณ ในการบริหารจัดการน้ำของจังหวัดปทุมธานี ทั้งโครงการในระยะเร่งด่วน โครงการเพื่อแก้ไขปัญหา และพัฒนาคลองหมายเลข 3 โครงการพัฒนาแหล่งน้ำและคลองชลประทาน เพื่อแก้ไขปัญหาอุทกภัย รวมไปถึงโครงการสร้างเขื่อนป้องกันริมตลิ่งแม่น้ำเจ้าพระยา โดยพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี ได้มอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องบูรณาการการแก้ไขปัญหาด้านทรัพยากรน้ำในพื้นที่ให้ครอบคลุมทุกปัญหา และร่วมกันเตรียมความพร้อม และดำเนินการตามมาตรการป้องกัน และแก้ไขภาวะน้ำท่วม และแผนเผชิญเหตุของแต่ละหน่วยงาน เพื่อให้การช่วยเหลือประชาชน สามารถทำได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ จากนั้นเวลา 14:30 น.พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี ลงไปที่โรงเรียนวัดเวฬุวัน ตำบลบางพูด อำเภอเมือง รับฟังสภาพปัญหาและแนวทางการพัฒนาคลองหมายเลข 3 ของจังหวัดปทุมธานี ระหว่างรอท่านพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี คณะว่าที่ผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคพลังประชารัฐ จังหวัดปทุมธานี โดยพี่ใหญ่นายเสวกประเสริฐสุขว่าที่ผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต 1 จังหวัดปทุมธานี และว่าที่ผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทั้ง 6 เขตของจังหวัดปทุมธานี มารอให้การต้อนรับ บรรยากาศเป็นไปด้วยความคึกคักและเรียบง่าย โดยมีพี่น้องประชาชนชาวตำบลบางพูด และพื้นที่ใกล้เคียงเข้าร่วมรับฟังปัญหาก่อนเดินทางกลับ